สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสอนการจับชีพจรและการนับอัตราการหายใจค่ะ เรามารับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะผู้ป่วย เดี๋ยวพยาบาลจะจับชีพจรแล้วก็นับอัตราการหายใจนะคะ รบกวนขอแขนฝั่งนี้นะคะ โดยการจับชีพจรนะคะ เราจะจับบริเวณตำแหน่งของเส้นเลือดเรเดียลนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณข้อมือฝั่งนิ้วโป้งนะคะ โดยจะใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางในการสัมผัสนะคะ เมื่อสัมผัสได้แล้วนะคะ ก็กดลงไปเบาๆค่ะ จะได้สัมผัสถึงการหดและการขยายตัวของเส้นเลือดนะคะ เราก็จะนับไปเป็นเวลาจำนวนหนึ่งนาทีนะคะ ค่ะ ชีพจรของคนไข้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครั้งต่อนาทีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นการนับอัตราการหายใจนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เราจะทำต่อเนื่องไปกับการจับชีพจรนะคะ โดยเราจะสังเกตหน้าอกของผู้ป่วยหรือว่าหน้าท้องนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยรู้รู้ตัวนะคะ โดยเราจะสังเกตเป็นเวลาหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะคะ อัตราการหายใจของผู้ป่วยอยู่ที่ สิบหก ครั้งต่อนาทีนะคะ ค่ะ จัดท่าผู้ป่วยอยู่ในท่าปกตินะคะ หลังจากนั้นกลับมาบันทึกในชาร์ตนะคะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนการวัดชีพจรและก็นับการหายใจนะคะ มีขั้นตอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ